Around the World ภูมิใจนำเสนอส้มโอทับทิมสยาม แห่งอำเภอปากพนัง นครศรีธรรมราช ส้มโอทับทิมสยามไม่ว่าจะปลูกที่ไหนก็ไม่สู้ที่ปากพนัง เราคัดเลือกผลิตผลระดับพรีเมียม ขนาดไม่ใหญ่หรือไม่เล็กจนเกินไป กล่องละ สอง ลูก ราคากล่องละ หกร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วราชอาณาจักร โทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ Top of the World ในวันนี้นะครับ ไปกันที่อ่าวฮอกประเทศนิวซีแลนด์ ตะลุยสวน Apple Envy Apple แสนอร่อยที่เผยแพร่พันธุ์ไปปลูกทั่วโลก ชมความงามของเมืองที่มีศิลปะแบบอาร์ตเดโคแห่งเกาะเหนือ และธรรมชาติที่สวยงามของเกาะใต้นิวซีแลนด์ จากนั้นข้ามไปยังอเมริกา สัมผัสไร่องุ่นไร้เมล็ดจากซานฟรานซิสโก และเมื่อมาถึงแคลิฟอร์เนียแล้วก็พลาดไม่ได้ ที่จะต้องไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติโยเซมิติกัน ติดตามกันจนจบรายการเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World สัปดาห์นี้นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานเราเที่ยวตามรอยผลไม้นะครับ
ครับ
คุณเจริญผมทราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมไหว้ผลไม้นะ
ไหว้เจ้ากันเหมือนเราไหว้เราก็แบบเหมือนเวลาเราไหว้เจ้าเนี่ยเราก็ยกไหว้หน่อย
อ่า วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยว
สองทวีปเลยนะเนี่ย
สองทวีปเลยนะฮะ
ครับ
<coughs> จากออสเตรเลียนะฮะ
นิวซีแลนด์
มาที่อเมริกา
ครับ
นะฮะ
เมื่อวานนี้เราพูดถึง Apple จากอาโอโมริใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งใน Apple ขึ้นชื่อ แต่ราคาก็จะแพงกว่าชาวบ้านเขาเยอะ แต่ Apple อันนี้เป็น Apple ที่เราบอกเลยว่า จริงๆเราขายถูกกว่าตามห้างอีกนะพี่เกิง
เท่าไหร่ฮะ
เนี่ยถ้าเราที่เราขายเนี่ยเราขายเป็นถุงถุงละสี่ลูกสองร้อยบาท
ครับ
ตกลูกหนึ่งเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปซื้อตามเอ่อ
อืม
department store เนี่ยฮะในซูเปอร์มาร์เก็ตใน department store เนี่ยจะตกลูกหนึ่งของ Apple Envy ลูกไซส์เดียวกันเลยเนี่ยตกประมาณลูกละ เก้าสิบถึงร้อย บาท
ครับ
นะครับของเราตกลูกละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ก็เป็น Apple ที่นำเข้ามาสดๆจากนิวซีแลนด์
อืมอืม
นะครับ Apple Envy นะครับมาจากทางฝั่งเกาะเหนือของนิวซีแลนด์
เกาะเหนือ อ่า
ประวัติเป็นยังไงพี่จะเกิด Apple Envy
ก็ Apple Envy เนี่ยนะฮะ ผมว่าน่าจะมาจากพวก Lord of the Ring หรือเปล่า
เออเพราะเกาะ Lord of the Ring ก็ถ่ายทำที่เกาะเหนือ
ถ่ายทำที่นั่นนะ
ที่เกาะเหนือของนิวซีแลนด์
เอ้ยเขามีลูกแอปเปิลบ่ในหนังอ่ะหรือว่าไอ้พระเอกนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลด้วยวะ
ผมสารภาพนะผมตอนดูผมดู Lord of the Ring อ่ะ ผมหลับ
หลับ <laughs> คือเขาบอกว่า Apple Envy เนี่ยนะครับ Apple Envy เนี่ยเป็นที่รู้จักของชาวโลกนะแล้วก็เป็น Apple ที่ได้รับการชื่นชมว่าเป็น Apple ที่ดีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เปลือกเนี่ยสีสวยรสชาติหอมหวานไม่มีเปรี้ยวเลยนะ
ครับ
ไม่มีเปรี้ยวปนเลยแล้วก็เนื้อแน่นกรอบ
อืม เนี่ย อ่าโหเนื้อแน่นกรอบฮะ
นะเนื้อแน่นกรอบนะฮะแล้วก็พูดง่ายๆว่า Envy เนี่ยเป็น ส่วนผสมของ แอปเปิลพันธุ์ Royal Gala กับ Bourbon นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น พืชที่เป็นพันธุ์ที่ปลูกทั้งในชิลี
ครับ
แล้วก็ไปปลูกที่วอชิงตัน
ฮะ
รัฐวอชิงตันนะซึ่งอยู่ทางเหนือของแคลิฟอร์เนียขึ้นไปนะฮะ
ครับ ของอเมริกาอ่าฮะ
ก็กลายเป็น
Apple Washington คล้ายๆกัน
แอปเปิลที่มีผู้นำเอาพันธุ์น่ะ
ครับ
ไปปลูกกระจายไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
แล้วก็เมืองที่เขาปลูกเนี่ยคุณเคยได้ยินชื่อเมืองฮอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยได้ยินแต่ทราบว่ามันอยู่มันต้องเป็นอยู่ทางตอนเหนือของคือเกาะเหนือนิวซีแลนด์จะแบ่งเป็นเกาะเหนือเกาะใต้ใช่ไหมก็อยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะเหนือถูกไหมฮะ
อ่า ครับ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเมืองที่จะต้องมีอากาศอุ่นๆนิดนึงเพราะว่ามันถึงจะเหมาะกับ
อืม
ผลไม้เจ้าพืชตัวนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นก็หลายท่านเนี่ย บางคนชอบกว่า คุณกนกซื้อไปทานไม่ใช่เหรอรุ่นเนี้ย
ใช่คุณกนกมาซื้อมาอุดหนุนเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค
เออุ
ณกนกบอกว่าหวานกรอบมากนะครับคือ
ฮะ
<coughs> อันนี้ขึ้นกับคนที่ชอบเลยจริงๆเพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ย จะชอบคือจะต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องลองชิม Apple ของซึงารุที่อาโอโมริเพราะว่ามันจะเป็นพันธุ์ที่หายาก
อืม
มันจะหวานเจี๊ยบแต่อันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่าอันนั้นหวานหวานหวานฉ่ำอันนี้มันจะหวานกรอบนะครับซึ่ง
ครับ ฮะ
ตัว Apple เนี่ยหลายคนก็บอกว่าชอบ Apple Envy มากกว่า แต่จริงๆเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ราคา Apple Envy เนี่ยมันก็เข้าถึงง่ายกว่าเยอะเลยเพราะว่าลูกหนึ่งมันเทียบกันอะราคา Apple Envy เทียบกับราคา Apple ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
Apple ญี่ปุ่นแพงกว่าสิบเท่าอ่ะพี่ตะเกิง
<laughs>
ลูกตกห้าร้อยกว่าบาทแต่ว่าในขณะที่ Apple Envy เนี่ยตกลูกละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับซึ่ง มันก็ ราคาต่างกันสิบเท่าแต่ว่ารสชาติเนี่ย มันต่างกันไม่ถึงสิบเท่าหรอกนะครับแล้วก็หลายคน
ครับ
อย่างคนที่ทาน Apple หลายคนบอกว่าชอบ Apple Envy มากกว่า Apple ญี่ปุ่นอีกซึ่งผมก็งงโอ้โหแต่ราคามันถูกกันตั้งเยอะนะ
อืม <laughs> พูดถึงตรงนี้นะเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็พูดถึงว่ามันปลูกอยู่ทางด้านตอนเหนือใช่ไหมเกาะเหนือ
ครับ ใช่ครับ
แถวแถวอ่าวฮอก
ครับ
แถบนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าพื้นที่แถบนั้นมันมีเมือง
ครับ
เมืองเก่าแก่แหละ
ครับ
แล้วก็เมืองเนี่ยสวยงามเนื่องจากว่ามันเคยถูกแผ่นดินไหวหรือว่าเกิดภัยพิบัติจนกระทั่งเขาต้องสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาในประมาณสักปี หนึ่งพันเก้าร้อยส สามสิบ
ครับ
สไตล์ของเมืองเขาเนี่ยเป็นอาร์ตเดโก
อืม
นะฮะแล้วก็จะมี ร้านรวงน่ารักน่ารักนะฮะมีร้านขายของเก่ามี เอ่อเนี่ยผลมงผลไม้เป็นสไตล์เหมือนผมว่าน่าจะเป็นเหมือนบ้านตุ๊กตาว่ะ
คือเมืองที่ส่วนใหญ่เมืองที่มันสร้างใหม่เนี่ยมันจะ มันจะเหมือนเหมือนกันหมดทั้งเมืองอ่ะเพราะว่ามันสามารถจะออกแบบดีไซน์ได้นะครับ
อ่า ใช่ อันเนี้ยเราก็เลยคิดว่าวันหนึ่งถ้าเราได้กลับไปเที่ยวนิวซีแลนด์
ครับ
เราอาจจะลองดูซิว่าบรรจุทริปที่จะเดินทางไปแถวอ่าวฮอกเนี่ยนะฮะในพื้นที่ปลูกเอนวีเนี่ย
เออ ครับ ครับ
เผื่อได้ไปเที่ยวกัน
ใช่คือปกติเราไปเที่ยวนิวซีแลนด์เนี่ยเราก็จะมุ่งหน้าไปทางเกาะใต้เป็นหลักเนี่ยเวลาผมจัดทัวร์ไปนิวซีแลนด์เนี่ยก็จะบินไป
นะครับ ครับ
ไครสต์เชิร์ชเลยจะไม่ไปเที่ยวที่โอ๊กแลนด์เพราะว่าเอาพูดพูดกันตามตรงว่าในแง่ของธรรมชาติความสวยงามเนี่ย
อืม
เกาะใต้มันจะสวยกว่าเกาะเหนือ
ใช่ใช่ทุกคนจะชอบเกาะใต้
ในการท่องเที่ยว คือเกาะใต้มันจะมีด้วยความที่มันอยู่ใกล้ เอ่อมันไปทางใต้สุดของโลกอ่ะมันเรียกได้ว่าเกือบจะถึงขั้วโลกใต้เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีลักษณะธรรมชาติที่สวยงามไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
นะครับ
แต่ว่าเท่าที่เราศึกษาข้อมูลมาเนี่ยนะฮะในพื้นที่ซึ่งพวกเราก็ยังไม่เคยไปนะ
อ่า
อย่างผมยังไม่เคยไปนิวยังไม่เคยไปนิวซีแลนด์นะฮะยังไม่เคยไปเจอแกะยังไม่มียังไม่รู้จักแกะสักตัวนะแต่ว่าทัวร์ที่เราไปเนี่ย
อ่า อ่า
ที่คุณวิเทียนนำไปนั่นก็จะเป็นไปเที่ยวพวกเอ่อเกาะใต้
เกาะใต้
นะฮะซึ่งมันสวยงามเหมือนขั้วโลกอ่ะ
คือมันมันเป็นธรรมชาติที่สวยงาม
มันเหมือนสแกนดิเนเวียไหม
คือไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะว่า สิ่งที่มันไม่เหมือนเลยในตรงไหนรู้ไหมพี่
เออ
มันมีแกะมากกว่าคน <laughs> เพราะว่านิวซีแลนด์เป็นประเทศใหญ่แต่ว่ามีประชากรเนี่ยไม่กี่ล้านคนนะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปเที่ยวแถบที่เป็นของ Envy เนี่ยก็คือมันจะอุ่นขึ้นนิดหน่อย
ครับ
ที่นั่นก็จะมีทั้งไร่ไวน์มีโรงงานผลิตชีส
ครับ ครับ
มีโรงงานบ่มไวน์นะ
ครับ
แล้วก็มีบ่อน้ำร้อนคือพูดง่ายๆว่า
ครับ
มันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ให้อีกบรรยากาศหนึ่งแต่ผมก็ดูดูแล้วเนี่ยทริปนิวซีแลนด์เนี่ยถ้าไปกันจริงก็คงจะไปเส้นทางยอดนิยมนั่นแหละ
ครับ มันก็ต้องไปเกาะใต้เพราะว่าคือจะบอกว่าที่ผมประทับใจเกาะใต้เนี่ยนอกจากที่พูดไป เมื่อสักเดือนที่แล้วที่เราพูดถึงนิวซีแลนด์เนี่ยนะว่านอกจากไปเที่ยว
ครับ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปลงบนยอดกราเซียแล้วเนี่ย ด้วยความที่ อยู่ซีกโลกใต้เขาบอกว่าทางซีกโลกใต้เนี่ยมีโอกาสจะเห็นทางช้างเผือก
อืม
ได้ชัดเจนมากแล้วด้วยการที่มันเป็นประเทศที่ประชากรน้อยมากๆมันก็จะมีเมืองเล็กๆซึ่งแสงเนี่ยไม่รบกวนการมองดูดาว
ครับ
นะครับซึ่งมันจะเป็นจุดดูดาว
เหมือนเราไปดูแสงเหนือที่สแกนดิเนเวีย
ใช่แต่ว่าไปแต่ว่าจากเหนือเนี่ยมันจะโอกาสในการเห็นนะยากกว่า ยากกว่าที่จะเห็นทางช้างเผือก
ทำไมแถวนั้นเขาไม่เรียกว่าทางแกะเดินวะ
แกะมันเยอะไง
แกะเดินทำไมต้องเรียกทางช้างเผือก
ถ้าบอกว่าทาง ถ้าถ้าบอกว่าทางแกะเดินเดี๋ยวแกะในในในฟาร์มก็จะหายหมด เพราะเขาเลี้ยงแกะเป็นอาชีพมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
<coughs> จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก
เวลาเราเออ
จริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาเห็นโกโบริกับอังสุมาริน อยู่ข้างบนนั้นเพราะว่า
<laughs> อยู่ข้างบน
สองคนนั้นนะเขานัดกันที่ทางช้างเผือก
ทางช้างเผือกนะฮะ
นะครับแต่ว่าทางช้างเผือกที่ผมไปเห็นเนี่ยบอกเลยว่ามองด้วยตาเปล่าก็เห็นชัดเจนมากแล้ว
ครับ
พอมันอยู่ทางซีกโลกใต้เขาบอกว่าโลกมันจะหันไปทางด้านทิศทางทางช้างเผือกพอดีแล้วด้วยความที่
ครับ
มันมืดมาก
อ่า
ตอนกลางคืนเนี่ยเห็นทางช้างเผือกอย่างรูปที่เรามาที่ผมไปถ่ายมาอันนี้ถ่ายเองเลยนะครับ
อืม
เห็นเป็นทางช้างเผือกเป็นแบบชัดเจนมากอะว่าเป็นกลุ่มทางช้างเผือกจริงๆนะครับแล้วก็ ที่นั่นเนี่ยมันจะมีอุทยานแห่งชาติที่เรียกว่าเมาคุก
ครับ
อุทยานแห่งชาติเมาคุกถ้าพี่ตะเกิงนำทัวร์ไปคราวหน้า
มันขังใครอะที่นั่นอ่ะ
ฮะ
เขาเขาขังใคร
ไม่ใช่ขังใคร
คุก
ไม่ใช่
กัปตันคุก
ไม่ไม่ใช่อันนี้อันนี้คุกมาคุกสี่โอเคคุกไม่ใช่ไม่ใช่คุกที่รอคุณทักษิณมาอยู่
<laughs> เป็นกัปตันไงกัปตันเรือ
<laughs> กับอ่านั่นเป็นเป็นคุกที่มาค้นพบที่นี่นะครับแหมคุณพูดอย่างนี้คุณทักษิณไม่กล้าไป
ครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่กล้าไปนิวซีแลนด์เลยนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เพราะเขาหนีกันมาแทบตายคุณทักษิณก็หนีคุกมาแทบแย่นะครับก็เราจะไปเที่ยว
กัปตันคุกอ่า
ต้องไปถ้าเกิดพี่ตะเกิงต้องไปเพราะว่าอุทยานแห่งชาติเมาคุกเนี่ยมันสวยมากข้างบนนั้นเนี่ยมันจะมีธรรมชาติแล้วเขามีรีสอร์ทรีสอร์ทเดียวนะอุทยานแห่งชาติเมาคุกซึ่งเป็นรีสอร์ทที่อยู่พิงหน้าผาเลยแล้วก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยตอนกลางคืนเนี่ย
อืมอืม ครับ
พี่จะเกิงแค่เดินออกมาจาก รีสอร์ทเนี่ยประมาณสักห้าสิบเก้า
อ่า ก็จะเห็นละ
ตอนกลางคืนนะแล้วเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้าในคืนที่ฟ้าใสๆเนี่ยจะเห็นทางช้างเผือกชัดเจนมาก
ครับ
ซึ่งนิวซีแลนด์เนี่ยตอนนี้ยังไปเที่ยวไม่ได้แต่คิดคาดว่าต้นปีเขาจะเปิดให้เที่ยว นะครับซึ่ง เราก็น่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่เราจะพาไปเที่ยวเพราะว่าเขาคุมเรื่องโควิดได้ดีมาก
ครับแต่ว่าเส้นทางของเราเนี่ยก็ชัดเจนว่าถ้าไปก็ต้องไปทางเกาะใต้นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ท่านอยากจะสัมผัสเรื่องเกาะเหนือเนี่ยก็ต้องสั่ง
นี่ นะครับ
<laughs> ไปลองชิมดู
ลองรับประทานดูนะครับอร่อยจริง
อ่าแล้วก็เบรกหน้านะฮะเบรกหน้านี่ เราก็จะเปิดออกมาแล้วก็จะพาทุกท่านข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ไปที่แคลิฟอร์เนีย
ๆโอ้ผมก็ลุ้นมากเลยพี่
แหล่งกำเนิดของ องุ่นแอร์ชีฟ
<laughs> ครับ
นะ โอ้โหนี่แบบนึกถึงแคลิฟอร์เนียแล้วเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ทุกท่านเวลาเดินทางไปเนี่ย เราจะเห็น โลโก้ของผลไม้ต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะสินค้าชนิดไหนก็จะมีโลโก้ ของสินของสินค้าประเภทนั้นเนี่ยอยู่ตามถนนหนทางตามท้องไร่ท้องทุ่งเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราไปเที่ยว
นะฮะ
อเมริกากันด้วยผลไม้ครับ สำหรับผมเนี่ยผมไปมาแล้วที่ Yellowstone กับอีกที่หนึ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคืออุทยานแห่งชาติโยเซเมติ
อืม
โยเซเมติเนี่ยพื้นที่อุทยานแห่งชาติกับจุดท่องเที่ยวเนี่ยมันกระจุกตัวมันไม่มันไม่ใหญ่มาก
ครับ
มันสามารถจะเที่ยวแบบสองวันหนึ่งคืนในโยเซเมติได้สวยงาม
อืม
คือมันจะมีภูเขาที่เขาเรียกว่า Half Dome ภูเขา Half Dome เนี่ยเป็นภูเขาที่เป็นขึ้นมาเป็นแล้วมันก็หักลงไปครึ่งหนึ่งอ่ะมันเป็นลักษณะของ Half Dome เลย
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
ครับกลับมาเที่ยวด้วยผลไม้กันต่อนะครับเมื่อเบรกที่แล้วเราพูดถึง Apple จากนิวซีแลนด์ก่อนจะข้ามทวีปไปถึงอเมริกาเนี่ยแวะเปลี่ยนเครื่องที่ออสเตรเลียแป๊บหนึ่ง
อ่า
คือสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีผลไม้อีกชนิดหนึ่งก็คือส้มออสเตรเลีย
ครับ ไม่ใช่ส้มฟลอริดาเหรอที่ดังๆอ่า
ส้มฟลอริดาก็ดังแต่ว่า ฤดูนี้เนี่ยส้มที่ออสเตรเลียกำลังออกลูกครับแล้ว
ครับส้มธนาธรหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้เที่ยงคุณเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วอ้วกอย่าเลยคุณเรา
<laughs> เออเขาเรียกส้มอะไร
เราคุยกันเรื่องผลไม้
ส้มออสเตรเลีย
เป็นส้มออสเตรเลียเลยนะครับก็
มันพิเศษยังไง
เรานำมาขายคุณผู้ชมมันพิเศษเพราะ Around The World นำเข้ามาขาย
อ๋อ
นะครับก็จะได้
นี่เราพาทุกท่านเที่ยวแปซิฟิก
รับประทานกันนะครับซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะลูกส้มออสเตรเลียมาฝากนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราบินข้ามไปแต่ท่านที่สนใจจะสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อส้มหรือสั่งซื้อ
อืม ครับ
แอปเปิล หรือสั่งซื้อองุ่นเนี่ยศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
หรือจะแวะไปที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์
อ่าแต่ว่าเสาร์ที่นี้เสาร์ที่สุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะหมดแล้วที่ Central East View นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์
ครับ
โทรสั่งซื้อได้ทั้งสองเบอร์นี้เลยนะครับผม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
นี้เราก็ขึ้นเครื่องกัน
ตอนนี้ผลไม้ที่พวกเรานำมาเสนอทุกท่านขณะนี้นะ ยังไม่ถึง Around the World นะ แต่ว่าเราอยู่รอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยจากญี่ปุ่นมาแล้วนะ
ใช่ก็รับ เราข้ามโลกมา
แล้วเราก็ไปออสเตรเลีย
เราก็ต้องขึ้นเครื่องมาทรานสิตแล้วก็ไปต่อไปที่
ไปต่อ ไปลงที่ซานฟราน
อเมริกา ไปลงซานฟรานเพราะว่าองุ่นแหล่งผลิตเนี่ยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียที่สังเกตนะพี่ตะเกิงต้องขอตำหนิอเมริกานิดหนึ่งถ้าคุณผู้ชมที่เคยสั่งองุ่นของ
อืม ญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยสินค้าอะไรก็ตาม บรรจุภัณฑ์เขาจะสวยมาก
ครับ
นะครับเขาจะเขาจะใส่กล่องอย่างเนี้ยบเลยอ่ะแต่ค่าของอเมริกาเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์อเมริกันเลยนะก็คือ
ครับ
ใส่ไปในถุงพลาสติกแล้วก็เป็นถุงแบบซิปล็อก
อ่า
ซึ่งนี่คือแบบสไตล์ของอเมริกาเลยอ่ะความประณีตก็จะต่างกันนะครับ
คือมันมันเอาความสะดวกเข้าว่านะ
เนี่ยเป็นถุงซิปล็อกแบบอเมริกาก็คือสามารถจะรูดซิปเปิดมาหยิบรับประทานรูดซิปปิดเก็บ
อ่า <laughs> ปิดไว้ อ่า
ง่ายสะดวกรวดเร็วแบบสไตล์อเมริกันไม่เหมือนกับเอ่อองุ่นของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นต้องทำยังไง
โหญี่ปุ่นมันใส่กล่องมาอย่างสวยเวลาจะกินเนี่ยมันต้องแบบนั่งทำท่าให้มันภูมิฐานเหมาะสมกับ
อ่า ต้องวางแล้วก็วางแล้วก็มอง
ญี่ปุ่นหน่อยนะ
ซ้ายมองขวา
แล้วมันสวยไงแล้วมันจะเด็ดลูกไหนนี่มันปราณีตไอ้นี่ก็คือแบบหยิบกินหยิบกินเข้าปากตามสไตล์อเมริกันเลยแต่ว่าจะบอกว่ามันอร่อยไม่แพ้กันนะครับถุงนี้เนี่ยน้ำหนัก
ครับ โอ้กรอบ
น้ำหนักประมาณ แปดเก้าร้อย กรัมโดยประมาณนะครับก็ตกถุงละห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าความพิเศษก็คือมันจะต่างกับท่านผู้ชมที่สั่งองุ่นของญี่ปุ่น
อืม ครับ
นะครับคือองุ่นที่เอ่อองุ่นชายมัสกัสสายพันธุ์ญี่ปุ่นกับองุ่นสายพันธุ์อเมริกันเนี่ยนะครับมันต่างกันตรงที่ว่าของของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะหวาน
ครับ
นะครับแต่ว่ามันไม่กรอบกรุบเหมือนกับองุ่นอเมริกา
คือเขาบอกว่าไอ้พันธุ์นี้เนี่ยนะมันจะมีกลิ่นหอมแบบมัสกัสเนี่ยนะฮะเข้ามาด้วยเพียงแต่ว่าลูกมันใหญ่แล้วกรอบ
เอาเหรอ
อันนี้โอ้โห
อ๋อของของมัสกัสมันใหญ่มากนะไอ้นี่มัน
ใช่แต่ว่านี่ก็แบบไม่แพ้กันนะเรื่องความรสชาติอืม
ไอ้นี่มันจะเล็กกว่าแต่ว่าถามว่ารสชาติรสรสชาติไม่แพ้กันแต่ว่าอันนี้มันจะมีอมเปรี้ยวนิดๆมัสกัสมันจะหวานจัดนะครับอันนี้มันจะอมเปรี้ยวนิด
อ่า ครับ แล้วเขาบอกว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันจะมีความนวลผิวเขาเนี่ยมันอาจจะไม่เขียวจัดนะ
ๆครับ
แต่มันจะผสมสีขาวเข้ามาด้วยเพราะว่าเป็นพันธุ์ของมัน
แต่บางทีมันก็มีด่างเหมือนกันนะ <laughs>
<laughs> มันมีนวลมันมีนวลของมันนะ
เออ แต่ว่าคือแคลิฟอร์เนียเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการปลูกผลไม้อยู่แล้ว
ครับ
อย่างมันจะมีส้มแคลิฟอร์เนียมีองุ่นแล้วองุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นองุ่นที่มันอากาศมันเหมาะกับการปลูกองุ่น
ครับ
มันจะมีเห็นไหมอย่างนาป้าวัลเล่อย่างเงี้ยมีไร่องุ่นไวน์ดีๆที่นั่นอันนี้ก็จะเป็นองุ่นที่ปลูกอยู่ทางออกไปทางชานเมืองเมืองที่ปลูกกันเนี้ยนะครับจะอยู่ชานเมืองระหว่างซานฟรานซิสโกกับซัคราเมนโตนะครับก็จะเป็นย่านแถบเนี้ยมันก็จะเป็นแถบที่ปลูกองุ่นค่อนข้างเยอะนะครับออกมานอกซานฟรานซิสโกหน่อย
มันทำไร่ไวน์ อืม ครับ ที่ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็มีแผนที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวอเมริกาจริงอเมริกาเนี่ยนะตอนนี้น่าจะเป็นประเทศเบอร์หนึ่งแหละที่เราไปได้ง่ายที่สุดแล้ว
ครับ ครับ อืมเพราะว่าเขาฉีดวัคซีนครบนะครับ
แล้วเขาไม่ ไม่เอาอะไรมากมายเลยเพียง
แต่ถ้า ถ้าไปกับ Around The World เนี่ยจะปลอดภัยเพราะว่า
<laughs>
คุณผู้ชมหลายคนก็มาถามผมว่าจะไปเที่ยวอเมริกาเนี่ย เขามีการแบบเหยียดคนเอเชียจะปลอดภัยไหมก็บอกว่าถ้าไปกับ Around the World หนึ่งเนี่ยเรามักจะไปเที่ยวเมืองเล็กๆที่น่าท่องเที่ยว
เมืองที่ไม่มีปัญหา
เมืองที่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปกับเราเนี่ยเราก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วเราวางแผนจริงๆแล้วนักเรียนแคลิฟอร์เนียนั่งอยู่เนี่ยก็
<laughs>
ผมจัดวางวางแผนพาทัวร์ไปแคลิฟอร์เนียได้ง่ายเลยนะครับก็จะเป็นเส้นทางสายองุ่นก็ได้
ครับ แล้วก็ที่นี่ที่นั่นก็จะมีไอ้อุทยานแห่งชาติดีๆใช่ไหม
โอ้ที่ผมชอบที่สุดนะคือบางคนบอกว่าอเมริกาเนี่ยอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดหลายคนจะบอกว่าคืออุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน
อ่า
สำหรับผมเนี่ยผมไปมาแล้วที่เยลโลสโตนกับอีกที่หนึ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคืออุทยานแห่งชาติโยเซเมติ
อืม
สองที่เนี่ยสิ่งที่มันต่างกันก็คือว่าเยลโลสโตนคนในความรู้สึกผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปคือเยลโลสโตนจะต้องใช้เวลาในการเที่ยวเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามวันถึงจะเที่ยวได้ทั่วแล้วทุกอย่างมันกระจัดกระจายกันจะไปดูเกเซอร์น้ำพุร้อนสูงๆสวยๆต้องไปมุมหนึ่งจะไปดูป่าไปอีกมุมหนึ่งแต่ในขณะที่โยเซเมติเนี่ยอุดพื้นที่อุทยานแห่งชาติกับจุดท่องเที่ยวเนี่ยมันกระจุกตัวมันไม่มันไม่ใหญ่มาก
อืม อืม ครับ
มันสามารถจะเที่ยวแบบสองวันหนึ่งคืนในโยเซเมติได้สวยงาม
อืม
แล้วโยเซเมติเป็นอุทยานแห่งชาติอันเนี้ยที่ต้องขออนุญาตโฆษณาแล้วมันอยู่ในทางผ่านด้วยนะที่จะไปไร่องุ่นพวกนี้เนี่ยก็คือถ้าเราจัดทัวร์แคลิฟอร์เนียยังไงผมก็ต้องพาไปเที่ยวโยเซเมติ
ครับ
คือมันจะมีภูเขาที่เขาเรียกว่า Half Dome ภูเขา Half Dome เนี่ยเป็นภูเขาที่เป็นขึ้นมาเป็นแล้วมันก็หักลงไปครึ่งหนึ่งอ่ะมันเป็นลักษณะของ Half Dome เลยแต่ว่าภูเขาลูกนี้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันก่อเกิดจากหินแกรนิตสีขาว
อืม
พอหินแกรนิตสีขาวเนี่ยเราเห็นกลางวันก็เห็นเป็นธรรมดาเห็นกลางคืนก็เห็นธรรมดาแต่ถ้าเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงหรือคืนข้างขึ้นซึ่งฟ้าใสๆพระจันทร์สวยๆเนี่ย
ครับ
แล้วเราไปยืนมองภูเขาไอในโยเซเมติเนี่ยนะเราจะเห็นว่ามันขาวเรืองแสง
อืม
ด้วยความที่เป็นหินแกรนิตไงแล้วพอมันกระทบแสงจันทร์เนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับแล้วก็เขาไอ้
ครับ
Half Dome เนี่ยมันจะมีหน้าผาซึ่งเขาเรียกว่าชื่อว่าเอลคาปิตันไอ้ตรงหน้าผาอันนี้เนี่ยมันเป็นจุดท้าทายของนักปีนเขา
อืม
ระดับโลกเลยนะคือนักปีนเขาทั่วโลกเนี่ยจะต้องมาพิชิตยอดเอลคาปิตันเนี่ยให้ได้ทุกคนเขาก็จะปีนขึ้นไปแล้วก็เป็นภูเขาที่มีคนตกมาตายเยอะ
ครับ
<laughs> พูดจริงๆแต่ว่ามันธรรมชาติสวยงามมากครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาเป็นน้ำตกโยเซเมติสวยมากพี่ตะเกิง
<laughs> ครับ ก็เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปตามรอย
ครับ
นะฮะองุ่นแล้วก็ไปนาป้าวาเล่นะฮะไปเที่ยวเอ่อนู่นนะซานฟรานซิสโกนะฮะแล้วก็ไปอุทยานแห่งชาติซึ่งทริปนี้มีโอกาสสูงมากนะมีโอกาสสูง
องุ่น ครับ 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 ถ้าจะจัดเนี่ยนะถามผมว่า ฤดูที่เหมาะกับการไปเที่ยวแคลิฟอร์เนียที่สุดเนี่ยสำหรับผมนะจะไม่ชวนไปฤดูร้อนเพราะฤดูร้อนเนี่ย
อืม มันร้อนจริง
มันร้อนมากนะครับ
<laughs>
ผมจะชวนไปเนี่ยประมาณช่วงสักปลายเมษาต้นพฤษภา
ครับ
มันคือช่วงเป็นช่วงประมาณช่วงช่วงสปริงท้ายท้ายสปริงแต่ว่าเหตุที่ไปช่วงนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราไปในจุดที่มันเป็นภูเขาสูงที่มีหิมะเนี่ย
อืม
หิมะมันยังละลายไม่หมด อย่างโยเซเมติเนี่ยถ้าไปช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะยังเห็นหิมะอยู่
ครับ
นะครับเราก็จะพาไปเที่ยวเส้นทางที่บอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางปลูกองุ่นทั้งนั้นเลยจากซานฟรานซิสโกขึ้นไปทางเอ่อนาปาวัลเล่ไปเที่ยวเลคทาโฮไปเที่ยวเอ่อไปเที่ยวโยเซเมติ
ครับ
มาเที่ยวเอ่อเมืองริมทะเลซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าพี่ตะเกิงรู้ไหมว่าตอนตอนชาว
ซานดิเอโกอ่ะ
ไม่ใช่ผิดแล้ว
ซานอะไร
มอนเทเร
มอนเทเรอ่า
มอนเทเรเนี่ยเป็น
มอนเทเรก็อยู่ตรงเนี้ยเพชรบุรีตัดใหม่
ไม่ใช่ละนั่นอาคารอาคารเก่าที่เราเคยอยู่กันแต่ว่าไม่ใช่อันนี้คือเมืองมอนเทเรเมืองมอนเทเรเนี่ยเป็นเมืองที่ตอนที่สเปนเนี่ยเขามาค้นพบแผ่นดินอเมริกาเนี่ยเขาก็มาขึ้นที่นี่แล้วก็
<laughs> อ่าเข้ามายึด พวกลอสทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ
ใช่แล้วก็มอนเทเรเนี่ยเป็นเมืองหลวงเมืองแรกนะครับเป็นเมืองที่แต่ว่าเป็นเมืองที่สวยงามมากครับแล้วก็เมืองที่มีอควาเรียมที่เราเคยพูดถึงกันว่าเป็นหนึ่งในอควาเรียมที่เขาบอกว่าเป็นอควาเรียมที่ดีที่สุดในโลกก็อยู่ที่เมืองมอนเทเรเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะพาไปเที่ยวในช่วงเดือนปลายเมษช่วงเมษายนนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
เอาสงกรานต์นี้เนอะผมว่า
คือถ้าเปิดมาเนี่ยไปที่ไหนไปได้ไปหมดแหละ
ใช่เราต้องไป
<laughs> ส่งท้ายส่งท้ายอีกที่หนึ่งมีเวลาเหลืออยู่นิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เอาไว้โอกาสหน้าพูดยาวๆแต่ว่าชายน้องตัวอย่างพูดถึงองุ่นเนี่ยนะฮะเมืองจีนเราไปมาแล้วไง
อ๋อ
ที่อุรุมูช
คนไม่ค่อยนึกถึงองุ่นจีนเนาะ
ี ที่อุรุมูชีที่ทูลูฟานนะที่ซินเกียงเนี่ยเป็นแหล่งที่ปลูกองุ่นเกินครึ่งหนึ่งขององุ่นที่ปลูกทั้งหมดในเมืองจีน
ครับ ครับ
นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไปทำเป็นลูกเกด
ครับ
นะเราไปนี่เราต้องไปกินลูกเกดลูกเกดที่แบบหวานแล้วลูกใหญ่ๆนะ
เอาเหรอ
แล้วก็มันจะต้องมีพิธีกรรมก็คือจะมีคนมาเต้นรำเป็นแบบชาวอุยกูร์ให้เราได้เห็นนะฮะแล้วจากนั้นก็ขายสินค้าและที่นั่นเนี่ยก็เริ่มที่จะมีไวน์เป็นไวน์
ครับ
Silk Road นะฮะเป็นเส้นทางสายไหมนะครับอันนั้นก็พูดถึงว่าเวลาเราไปเนี่ยเราไปกินผลไม้ที่มีชื่อเสียง
ครับ ครับ
ในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะเสริมให้การท่องเที่ยวนั้นมีความสุขมากขึ้น
ครับ
นะครับ
สัปดาห์นี้เราก็พาคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยผลไม้นะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวกับเรา นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ยังไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อผลไม้กับทาง Around the World ก่อน อย่างน้อยๆเนี่ยเรายังพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไม่ได้ แต่เราก็หาผลไม้จากหลายมุมโลกมานำเสนอ
กินให้หายคิดถึง
ใช่
แล้วก็มีส้มโอจากปากพนังนะฮะทุเรียนฮาลาบาลาเราก็เคยเอามาแล้วนะฮะตอนนี้สั่งทุเรียนสั่งส้มโอฮาลาบาลาเอ้ยสั่งส้มโอ
ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ส้มโอทับทิมสยาม
ปาก ตอนนี้สั่งส้มโอทับทิมสยามที่ปากพนังได้
ครับ นะครับ
นะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ ผมกับคุณชะเกิงคุณก๊อฟลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ